สวัสดีครับผมอยู่กับบุญรอดดั้มTeam เช่นเคยนะครับ เมื่อวานตอนบ่ายมาครับฝนตกครับ ที่หน้างาน ก็เลยพากันจอดหกล้อฮะวันนี้ ผมก็เลยพาเจ้าก้านยาวมาลุยงานเดี่ยวครับ ดูฮะ มัวแต่ไปคุยธุระกลับมาต้นมะพร้าว ตกยี่สิบต้นได้ ล้มไม่เรียบร้อยแล้ว กองเรียงไว้ด้านข้างฮะ ต้นมะพร้าวต้นหนึ่งนี่ ผมว่าน่าจะประมาณสิบกว่าเมตรนะ ต้นมะพร้าว งานนี้เป็นงานชั่วโมงฮะ ขุด ต้นมะพร้าวขุดตอออกฮะ แล้วก็จะทำการ ลอกสระ บ่อลูกนี้อีกบ่อหนึ่ง ลอกนี่คือไม่ได้ลอกในน้ำนะ ขยายให้มันกว้างให้มันดูสวยงามให้เป็นเหลี่ยมนะ ขยายด้านขวามือฮะกับด้านนี้ฮะ ตรงต้นหมากนี่ อ่ะช่วงนี้เจ้ากันยาว ขุดตอออกก่อน เคลียร์ตอออกก่อนครับ ดูท้องฟ้าดิฮะมืดครึ้มมาอีกแล้ว ไม่รู้ว่าจะตกตอนไหนอีก ทำงานหน้าฝนก็ต้องทำใจนะฮะ แต่งานอย่างนี้ ตกมาก็ไม่มีปัญหาฮะทำได้สบายอยู่แล้วสำหรับเจ้าก้านยาว อ่ะเดินไปไหนอีกแล้วเนี่ย ไปเดิน เดินไปเอาต้นมะพร้าวครับ เอามาวีเอามาเรียงไว้ที่เดียวกันครับนี่ฝั่งนี้ งานแบบนี้ แล้วแต่เจ้าของเขาจะสั่งนะ เพราะว่าเรา ทำเป็นชั่วโมงอยู่แล้วไม่ได้เหมาครับ ขึ้นอยู่ว่าเจ้าของจะให้เราไปทางไหน ก็แล้วแต่เขาครับเพราะว่าเราทำเป็นชั่วโมงฮะ นี่ดึงโอ้โห ลำต้นทำไมมันยาวแท้ต้นมะพร้าวเนี่ยพันอะไรนะเนี่ย ดูฮะ มันจะไม่ใช่ยี่สิบเมตรเลยเนี่ย แต่ละต้นฮะ อ่ะลากเอาไว้ด้วยกันครับตรงนี้ จะเอาไปทำอะไรก็ ยังไม่รู้เลยยังไม่ถามเขาเลยฮะ นี่ แต่มันไม่มีหน่วยนะไม่มีผลนะ อาศัยว่ามันสูงอย่างเดียว หรือว่ามันไม่ใช่หน้ามะพร้าวก็ไม่รู้ไม่มีลูกมะพร้าวเลย มีแต่มีน้อยอะ นี่ ลอกสระนี่คิดว่าจะจับปลานี่หมดสิทธิ์นะ เพราะว่าเราไม่ได้เปิดน้ำไม่ได้ล้วงในนี้แค่ขยายขยับออกไปข้างละ สามสี่ เมตรนี่ฮะ น้ำก็ปล่อยไว้อย่างนี้แหละแค่ขยายไปเฉยๆกั้นน้ำไว้แล้วก็ล้วงลงให้ลึก นี่สองด้านนี่ฮะ โอ้ ขึมมาแล้วครับ ท้องฟ้า อ่ะ โอ้โหต้นนี้คด ไม่ตรงครับคด นี่ ลำต้นมะพร้าวต้นนี้คดครับ แกจะปลูกผลไม้ฮะแต่ยังไม่รู้ว่าจะคิดปลูกอะไร บอกว่ารีบทำไว้ก่อนตอนนี้ บอกอีกสิบปี เจ้าของที่จะปลดเกษียณครับ กะว่าปลดเกษียณมาปุ๊บ ผลผลิตก็ได้พอดี แกบอกว่าถ้าเกษียณแล้วมาทำ กลัวว่าอายุเยอะแล้วจะทำไม่ไหวทำตอนนี้นะครับแกว่าอ่าผมก็ว่าความคิดดีนะ ทำก่อน ตัวเองปลดเกษียณนี่พอดีเลย พอตัวเองเกษียณมาปุ๊บ ผลไม้ที่เราปลูกไว้ก็ได้เก็บเกี่ยวพอดี ไม่ต้องเหนื่อยฮะนี่ เออผมฟังแกพูดก็เข้าท่าดีเจ้าของ งานนะเจ้าของสวนนี้นะ อ่ะเดินมาต่อจะไปไหนอ่ะ จะไปทางไหน อย่าหลบทางก่อนหลบทางก่อน เนี่ย เดินไปสะดุดไปเดินไปสะดุดไปเพราะอะไรเพราะว่าสเตอร์ผมมันใกล้จะหมดแล้วอ่ะมันแหลม หน้าฝนนี่แหละผมจะเปลี่ยนอยู่ฮะ พอเวลาเดินไปมันสะดุดตึ๊บตึ๊บตึ๊บโอ้ต้นมะพร้าวต้นนี้ไม่เอาออกหรือไงเนี่ย ยังไม่ตายนะเห็นไหม โอ้ย นี่ ต้นมะพร้าวต้นนี้ถึงจะเอียงแล้วแต่ยังไม่ตายนะ มันยังสู้ของมันฮะ ดูดิ เอียงมาแล้วครับโชว์ยอดมาเลยฮะโอ้โห คิดดูเอา ขนาดต้นไม้มันยังสู้ชีวิตมันเลยฮะมันยังหาทางรอดของมันเลยฮะ <laughs> รากก็โผล่มานะโผล่มาครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งอยู่ในดิน มันยังไม่ยังรอดตายได้ฮะ โอ้บุญรอดให้ปรัชญาชีวิตอีกแล้ว เนี่ย จะเดินไปขยายบ่อฮะ อ่ะล้มกอไผ่ฮะ ดันเอาเลยฮะ กอไผ่แบบนี้ล้มง่ายอยู่ ถ้าลำเล็กๆแน่นๆโอ้โหออกยาก นี่ลำใหญ่ ไอเวลาดันล้มเนี่ยง่ายนะแต่ตอมาดิ โคตรยากเลยฮะตอกอไผ่เนี่ย ลากต้นไม้อะไรก็แล้วแต่ฮะถ้ามันมีฝอยเล็กๆนี่ ลากฝอยเยอะๆนี่โอ้โห ออกยากครับนี่นี่โอ้โหงัด ดูๆเลยนะ อาร์มเราก็มีประวัติมาก่อนนะ เคยล้ามาแล้วเชื่อมาแล้ว ต้องค่อยๆแซะฮะ ยืนห่างๆหน่อยผมกลัวไม้ไผ่มันดีดไม่ใช่หรอก ต้องแซะๆเอาฮะ ต้นมะพร้าวต้นนี้ไม่เอาออกหรือไงก็ไม่รู้ โอ้ มายืนในต้นมะพร้าว มีหน่วยไหมเนี่ย ลูกมะพร้าวหล่นใส่หัวนี่ไม่ต้องพูดเลยนะ แอนเดอร์ซินจะแจกให้หรือเปล่าก็ไม่รู้ มันจะมึนไงถ้าหัวแตกมานี่โอ้ อ่านี่ฮะ ต้องค่อยๆแซะฮะ ค่อยๆฉีกทีละนิดทีละนิดมาฮะ ไปเอาทีเดียวแบบเต็มๆมุ้งกีนี่โอ้โห ยากนี่ต้องค่อยแซะฮะ แซะแล้วงัด งัดงัดขึ้นมา นี่ ดีนะดีมันชุ่ม ถ้าเป็นหน้าแล้งด้วยโอ้โห น่าจะแข็งหน้าดูอะ อ้าวอ้าว ดูอะตูแทบกระดกเลย อากาศเย็นสบายนะ นี่ หลังฝนตกอากาศเย็นสบายดีเริ่มหมดแล้วครับเหลือนิดเดียวโอ้หมดแล้วเกลี้ยงแล้วตอกอไผ่ อ่ะนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งครับของงานวันนี้ของเจ้าก้านยาวครับ ทีนี้ก็เหลือแต่ลอกสระ สองฝั่งครับฝั่งที่ผมยืนกับฝั่งนู้นนะ เดี๋ยวเป็นอันว่าเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ บุญรอดกล่าวคำว่าสวัสดีครับ โอ้ลองกดดูครับลองกดดู นุ่มนอกแต่ข้างล่างแข็งอยู่ฮะ อ่ะคลิปนี้สวัสดีครับ